Bitch, I got problems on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  problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going.
ก่อนที่เราจะรับชมคลิปนี้นะพี่เดฟขอฝากเพจหน่อยนะเพจเดฟเติมเกมไทยแลนด์นะเป็นเพจของพี่เองนะมีบริการเติมเกมมือถือมากมายนะไม่ว่าจะเป็นเกม ROV Free Fire PUBG Mobile หรือจะเป็น Arena Breakout เราก็มีนะเติมได้เลยนะฮะทักมาได้เดฟเติมเกมไทยแลนด์เอาละครับกราบสวัสดีน้องชาวไทยวัยรุ่นเมกาทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในช่อง PDAVETV กันอีกแล้วนะฮะหลังจากพี่ห่างหายไปนานกับเกม Free Fire นะครับวันนี้พี่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะช่วงนี้จะอัพคลิปให้บ่อยๆให้เยอะๆให้ที่สุดเลยและวันนี้พี่มีสาระดีๆที่จะมาสอนกันอีกแล้วนะฮะนั่นคือสอนเติมเกมที่ตู้บุญเติมนั่นเองนะฮะในปี 2024 นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องดูให้จบเลยนะฮะคลิปนี้มีประโยชน์มากๆนะฮะสำหรับน้องๆคนไหนที่ไม่มีแอปธนาคารไม่มีแอป True Wallet นะฮะคลิปนี้ตอบโจทย์เลยนะฮะแต่ต้องบอกก่อนนะครับเติมแบบตู้บุญเติมเนี่ยเราอาจจะได้เพชรไม่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะอาจจะได้พอประมาณแต่ว่าไม่ได้เยอะเหมือนตามที่เขาเติมผ่านแอป True หรือเติมผ่านบัญชีธนาคารอันนี้เขาอาจจะได้เยอะกว่าเรานะฮะเราต้องทำใจไว้ก่อนนะฮะสำหรับน้องคนไหนที่ไม่มีแอปธนาคารไม่มีแอป True Wallet นะฮะคลิปนี้มีคำตอบนะครับในปี 2024 นี้ยังสามารถที่จะเติมเกมที่ตู้บุญเติมได้อยู่หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ Let's go น้องๆทั้งหลายเดี๋ยวพี่จะไปหาตู้บุญเติมก่อนนะแป๊บหนึ่งก็ต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยแล้วกันนะครับนะเนี่ยตอนนี้พี่ก็บิดมอไซค์คู่ใจของพี่นะไปตามหาตู้บุญเติมที่มันสามารถซื้อบัตรทรูนี่ได้นั่นเองนะฮะแถวแถวบ้านพี่เนี่ยพี่ลองวนหาหลายรอบแล้วแถวบ้านพี่มันมีเซเว่นอยู่ประมาณ 3-4 เซเว่นนะฮะแล้วก็โลตัสย่อยนั่นเองนะฮะโลตัสเล็กนั่นเองพี่ลองดูแล้วแม่งไม่สามารถที่จะซื้อบัตรได้เพราะว่าตู้มันปิดฟังก์ชันไม่ให้เราเติมแบบเติมเกมซื้อบัตรเกมอะไรเงี้ยนะพี่ก็เลยต้องขับหาไปโคตรไกลเลยนะฮะต้องไปอีกฝั่งถนนหนึ่งนะฮะใช้เวลาพอสมควรเลยประมาณสัก 7-8 โลได้นะไกลจริงๆนะน้องๆนะมันต้องออกถนนใหญ่ด้วยแหละโคตรลำบากเลยแหละแล้วคลิปนี้พี่ก็ต้องลงทุนให้กับน้องๆนะว่าเอ้ยต้องเติมให้ได้ละปี 2024 เนี้ยมันไม่ได้ฮะมันต้องหาตู้ที่มันเติมได้พี่ก็เลยควานหาทั่วในหมู่บ้านพี่เลยและเราก็เจออย่างที่พี่กำลังคลิปนี้พาไปดูนั่นเองนะฮะมันอยู่ตรง CJ อ่ะมันเติมได้นะมันสามารถเติมแบบเมนูเกมแล้วก็ซื้อบัตร ถูได้นั่นเองนะฮะ ไป let's go ข้างหน้าของพี่เนี่ยตรงเนี้ยอ่ะด้านซ้ายก็เซเว่นด้านขวาก็เซเว่นนะฮะแต่ว่าพี่ survey มาหมดแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะเติมได้อะเมื่อวานพี่ก็วนหาทำคลิปแล้วล่ะมันทำไม่ได้อะมันหาวิธีไม่ได้แล้วพี่ก็ ไปเจอตู้หนึ่งไงตามคลิปนี้เลยต้องดูคลิปนี้ให้จบนะฮะเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยมันมีเซเว่นด้านขวาก็เซเว่นมาเติมไม่ได้ครับมันได้แต่เติมเงินนั่นเองนะฮะตู้บุญเติมนะครับนะ และตอนนี้เราจะออกถนนใหญ่แล้วน้องๆคนไหนที่แบบถามนะพี่ครับพี่เดฟพี่เดฟพี่เดฟอยู่จังหวัดอะไรเหรอครับก็เดี๋ยวพี่บอกแล้วกันนะว่าพี่อยู่กรุงเทพนะครับนะแต่ที่ไหนอ่ะก็คอยหาคำตอบเอาเองแล้วกันนะครับ ต้องบอกก่อนนะฮะสำหรับน้องคนไหนนะที่เติมแบบปัดทูไม่เป็นนะก็ทักมาหาพี่ได้นะที่เพจเดฟเติมเกมนะเดี๋ยวพี่ช่วยเติมนะฮะต้องบอกก่อนนะว่าบัตรทูนี่เนี่ยเราไม่สามารถที่จะได้เพชรเยอะเหมือนคนที่มีแอปทูนี่หรือแอปธนาคารนะฮะพวกนี้เขาจะได้ rate เติมเพชรแบบเต็มจำนวนเลยนะครับนะสมมุติว่า พวกแบบมีแอปทูนี่หรือธนาคารเติม50 บาทเราก็จะได้รับ172 เพชรใช่ไหมฮะแต่บัตรทูเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เยอะถึง172 เพชรอาจจะได้อยู่ที่ประมาณ140 150 อะไรประมาณนี้ฮะอาจจะไม่ได้ถึงประมาณ172 เพชรนั่นเองนะครับ ข้างหน้าพี่ก็ไปฝั่งขวานี่เป็นท็อปนะฮะท็อปไม่มีตู้ครับท็อปไม่มีตู้ ก็เลยต้องออกไปถนนใหญ่ไปอีกฝั่งหนึ่งหมู่บ้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับนะ ป่ายตอนนี้เราก็ออกจากหมู่บ้านแล้วนะฮะกับมอไซค์คู่ใจของพี่นะครับนะ โอ้ยไอ้เหี้ยกล้อง หลุมมันก็เยอะจริงๆเลยถนนนี่แบบแถวบ้านพี่ไม่ได้เลยนะขรุขระขรุขระขรุขระนี่แบบ โอ้โห แล้วก็มุ่งหน้ากันไปเรื่อยๆนะขณะเนี้ยตอนเนี้ยพี่ออกมาทำในคลิปนะก็ช่วงประมาณสัก3 ทุ่มได้ครับประมาณ3 ทุ่มนะฮะรถไม่ค่อยเยอะแล้วพี่ก็เลยเลือกใช้เวลาเนี้ยมืดๆเนี้ยค่อนข้างที่จะดีคนน้อยดีนะพี่อายครับเวลาถือกล้องไปถือว่ามันทำอะไรวะมันจะมาปล้นหรือเปล่าหรือมา เจาะตู้มาขโมยตู้มันเติมหรืออะไรหรือเปล่านะฮะพี่ก็อายเขานะครับนะพี่ก็เลยต้องเลือกเวลานี้แหละ และตอนนี้ไอ้กระบะโอ้โห โอ้ยเนาะแล้วพี่จะแว้นไปแล้วครับกระบะกล้องนี่มันก็ สลือเกินนะฮะมันโยกซ้ายโยกขวา เพราะว่าหลุมมันเยอะ เดี๋ยวโดนหลุมอีกเดี๋ยวก็หล่นลงมาอีก นั่นเดี๋ยวก็ร่วง พี่บอกก่อนนะว่าพี่ไม่ได้ถือนะครับนะมันมีไม้คล้องคออยู่อ่ะมันเป็นไม้กล้องอ่ะคล้องคออยู่นะฮะเหน็บกล้องไว้อยู่ตรงคอนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเลี้ยวซ้ายจอดข้างทางจัดกล้องแป๊บหนึ่งนะฮะไม่ได้แล้วไม่ได้เลยคลิปนี้มันไม่สวยนะครับนะเราต้องทำให้มัน perfect ที่สุดในโลกเลย แป๊บหนึ่งนะจ๊ะอย่าเพิ่งรีบนะเดี๋ยวพี่จะพาไปที่ตู้บุญเติมนะน้องอย่าเพิ่งไปกอไปดูนะฮะมันเดี๋ยวมันขาดตอน ไป let's go เราไปกันต่อเถอะ เฮ้ยอันนั้นซ้ายคืออะไรวะอ๋อราคาทอง แถวเนี้ยตรงเนี้ยไม่มีเซเว่นนะฮะแถวเนี้ยไม่มีฮะเซเว่นเอ้ยทุยมันมีฝั่งซ้ายแต่ว่ามันไม่มีตู้บุญเติม Let's go let's go เฮ้ยคาราโกโอเกะ Let's go let's go สำหรับใครที่อยู่แถวเนี้ยก็อาจจะรู้นะว่าเฮ้ยเส้นนี้คือเส้นไหนแถวไหนนะครับก็พี่ก็ใบให้น้องๆดูตามคลิปเอาละกันนะพี่บอกหมดไม่ได้เดี๋ยวน้องๆบอกพี่เดฟครับ เติมเพชรให้ผมหน่อยสิครับมาบ้านมาแห่มาบ้านพี่นี่ทำไงเนี่ย นั่นไงผมบอกแล้วว่าหลุมแม่งเยอะตรงเนี้ยโคตรเยอะเลยแหละ ขับโคตรลำบากเลยนะฮะโอ้โหรถนี่แทบจะโอ้โหน็อตกระดุงอะไรกระเด็นกระจายหมดยางคงยางแตกอะไรเงี้ย ตอนนี้ยังไม่ถึงนะตอนนี้ประมาณสัก3 โลได้แล้ว4 โลได้แล้วหลังจากที่ออกมาจากบ้านพี่นะ 4-5 โลได้แล้วประมาณเนี้ย ก็ตีเข้าๆไว้ประมาณ 7-8 โลนะฮะตอนนี้ใกล้แล้วใกล้แล้วตอนนี้ก็ต้องวนรถอีกรอบอีกเที่ยวหนึ่งนะเพราะว่าต้องไปฝั่งอีกซอยหนึ่งหมู่บ้าน แล้วตรงเนี้ยแม่งโคตรอันตรายเลยพี่บอกเลยว่า ตรงเนี้ยรถแม่งโคตรเยอะจริงๆนะฮะ แต่ช่วงเนี้ยรถน้อยหน่อยแต่ถ้าช่วงเย็นนี่แบบ หนึบเลยแหละ อย่าไปอย่าไป ไปครับไปครับโอ้บิดครับบิดบิดหมดบอกโอ้ยโอ้โหหลุมโทรศัพท์กูนะ แจ๋วไปเลยฮะด้านหน้านี้ก็จะเป็นบิ๊กซีใหญ่นั่นเองนะครับฝั่งตรงนี้จะเป็นตีน้อยแวะกินได้นะจ๊ะ ฮึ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 โอ้ยถนนนี้ก็สุดยอดลึกซึ้งเหลือเกินนะฮะฝั่งด้านซ้ายนี้ก็รถอาจจะติดเยอะแยะนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นตลาดนัดปากซอยนั่นเองนะจ๊ะ แล้วเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายไปนะครับตรงถนนหทัยราษฎร์ โอ้โหฝาท่อ โอ้โห ไม่ไหวแล้วนะ โอ้ยหลุมอะไรมันเยอะแยะจริงๆเลยนะครับมอเตอร์ไซค์นี่ลำบากมากไม่ว่าจะเป็นวินหรือแท็กซี่นะโอ้โห น่ากลัวจัดเห็นนะตรงนี้จะเป็นตลาดหน้าปากซอยแล้วก็จอดเรียงกันเป็นแถวเลยอ่ะ ขับลำบากมากเลยนะผมบอกก่อนนะสำหรับน้องๆคนไหนนะที่ขับมอเตอร์ไซค์นะอย่าขับแบบตรงนี้นะตรงที่รถจอดอย่างเงี้ยมันอันตรายมากเลยนะบางทีเขาเปิดประตูมาเรา ไม่รู้นะฮะเปี้ยงเลยนะชนนะ จะเกิดอันตรายได้ และตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วครับอีกประมาณ 2-3 โลนะครับอยู่ตรงซอยนี้ถนนนี้แหละ ยาวไปยาวไป โอ้ยไก่แท้พี่บอกเลยว่าโคตรไก่นะสำหรับคลิปนี้ไก่มากมากมากเลยแหละโอ้ย ปกติพี่จะทำคลิปอยู่แถวบ้านไงมันไม่รู้ว่ามันขาดทุนหรือเปล่านะเกี่ยวกับพวกขายบัตร ทรูเติมเกมเนี่ยมันก็เลยปิดไป แต่บางตู้เขาก็อาจจะได้กำไรไงเขาก็เปิดไงเขามีทุนนะ ยาวไปยาวไป สำหรับน้องคนไหนเนี่ยที่ถามว่าพี่ครับเติมแบบบัตรทรูเนี่ยเรา ต้องเสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่5 บาทครับเสียค่าธรรมเนียม5 บาทครับ พี่แนะนำน้องๆนะฮะสำหรับน้องๆคนไหนนะที่จะเติมตู้นะพี่แนะนำว่าให้แลกเหรียญเอาไว้เลยนะฮะเหรียญ10 บาทนะ50 บาทเหรียญ5ก็ได้ให้ได้50 บาทแล้วก็ค่าธรรมเนียม5 บาทนั่นเองนะครับ เพราะว่าอะไรเวลาเราไปเติมที่ตู้อะตู้แม่งไม่ชอบกินแบงค์พี่บอกก่อนนะไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่าแบงค์ใหม่นะบางทีแม่งให้เติมแค่2 ใบ 3 ใบ 2 ใบแล้วมันไม่ให้เติมละจากนั้นให้เติมเหรียญมันจะเป็นแบบนี้แทบจะทุกตู้เลยแหละพี่ลองสังเกตดูนะก็เลยว่าให้บอกน้องๆว่าให้เตรียมเหรียญไว้ด้วยละกันนะครับและตอนนี้พี่ก็ถึง CJ แล้วและน้องๆเห็นตู้ไหมครับอยู่ตรงนั้นไงตู้บุญเติมใหม่ด้วยล่ะครับนะ หวานเจี๊ยบไปเลยเดี๋ยวพี่ลงรถไปแป๊บ และตอนนี้พี่ก็อยู่ที่หน้าตู้บุญเติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอย่างที่ผมบอกไปนะ เตรียมเหรียญไว้เลยนะฮะตามคลิปนี้เลยนะฮะเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะครับนะว่าพี่เตรียมมาแล้วเห็นป่ะเหรียญ10นะฮะ50 บาทแล้วก็เหรียญ5เหรียญหนึ่งเพื่อที่จะใส่ค่าธรรมเนียมไปด้วยนั่นเองนะครับนี่นะฮะตู้นี้มีแบบเติมเกมนะฮะเห็นไหมฮะ แต่อาจจะช้าหน่อยโฆษณาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนะ เห็นไหมครับมีแบบซื้อบัตรทรูมันนี่ด้วยหลังจากนั้นนะฮะใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะฮะต้องเช็คดีๆนะฮะเบอร์โทรศัพท์นะฮะที่อยู่ในเครื่องเรานะที่ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะฮะ ถ้าเกิดน้องใส่ผิดขึ้นมานะครับนะ พี่บอกก่อนนะฮะ เป็นเรื่องเป็นราวโอ้โหกว่าจะได้คืนลำบากมากเลยนะฮะ นี่ฮะเติมแบบ50 บาทนะฮะสูงสุดก็ถึง 1,000 นั่นเองนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นตู้ใหม่เลยแหละ เห็นอย่างนี้ฮะค่าบริการ4 บาทแต่ว่าพี่มีค้างอยู่ในตู้อยู่1 บาทนั่นเองนี่เห็นไหมครบเลยนะฮะครบนะเหรียญครบนะ และหลังจากนั้นก็ใส่ลงไป ใส่ลงไป ใส่ลงไป ก่อนเติมเนี่ยพี่บอกก่อนนะต้องเช็คเบอร์ดีๆช่วยต้องเช็คเบอร์ดีๆนะเดี๋ยวเบอร์ผิดนะสวยนะครับนี่ตอนนี้พี่ก็ใส่เหรียญไปเต็มที่เรียบร้อยแล้วเหรียญสุดท้ายแล้ว9 บาทค้างไว้ในตู้1 บาทนั่นเองนะครับ อะไรก็ไม่รู้นะอ่านก่อนอ่านก่อนกดไปกดไป อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็รอข้อความเข้าในเบอร์เรานั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะกลับไปดูที่โทรศัพท์กันต่อเลยล่ะครับ และตอนนี้มีข้อความเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่บัตรทรู50 บาทรหัสที่มันจะสามารถใช้งานได้ต้องมี14หลักนะฮะที่มันเขียนคำว่าพินภาษาอังกฤษนะฮะ PIN นี่คือพินนะฮะ14หลักนะฮะส่วนข้างล่างนี้มันเป็นรหัสอ้างอิงนะฮะเราไม่ต้องไปใช้นะฮะเราใช้แค่ข้างบนนี้นะฮะเห็นว่ามันมี14หลักเราต้องดูให้ดีให้คัดลอกมานะฮะแต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งคัดลอกนะฮะดูตามคลิปให้จบก่อนนะฮะเดี๋ยวพี่จะบอกเป็นขั้นตอนนะฮะ ถ้าเกิดแบบนี้คือเราได้แล้วได้รหัสมาแล้วเงินเข้าปกติเลย50 บาทนะครับ และเราไปที่เกม Free Fire ก่อนนะฮะเพื่อไปเอาคัดลอก User ID นั่นเองนะฮะ อาจจะกลับหัวกลับหางหน่อยแล้วกันนะครับต้องขออภัยจริงๆและเข้าเว็บของเติมเกมของ Garena Free Fire นะฮะเดี๋ยวพี่จะ กอให้ดูก่อนนะฮะสำหรับน้องคนไหนนะที่ไม่มีลิงก์เว็บนี้นะฮะเดี๋ยวพี่จะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะฮะสปอนเซอร์ก็สามารถเข้ามาได้นะฮะหรือ Free Fire หรือเกม ROV หรืออะไรเข้ามาได้นะฮะเกี่ยวกับการเติมเกมอะไรเนี่ยนะครับนะ พี่รับทุกอย่างเลยนะจ๊ะณตอนนี้นะครับ โอเคเรามาเริ่มกันต่อเลยนะฮะ หลังจากเราไปในหน้านี้นะครับให้เรากดจิ้มไปที่คำว่า Free Fire นะฮะ Free Fire นะแล้วก็มันจะมี ให้เข้าสู่ระบบเยอะแยะมากมายเลยนะฮะถ้าเราเข้าแบบไหนเชื่อมแบบไหนเข้าแบบนั้นนะฮะแต่ถ้าเกิดไม่รู้ว่าเชื่อมอันไหนแนะนำให้ใส่แค่ user ID ก็ได้นะฮะใส่ user ต้องเห็นว่ามันจะเขียนว่า ID ผู้เล่นนะฮะ ให้เราทำการกดจิ้มไปนั่นเองนะครับนะคลิปนี้ผมบอกเลยนะฮะสาระล้วนๆ ต่อ ใส่ user ID นะฮะที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้ ตอนนี้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเลื่อนหาคำว่า True Money Wallet เอ้ยบัตร True Money พูดผิดตบปาก และก็ตรงนี้ให้ช่องนี้ให้ใส่รหัสนะฮะแล้วเราก็ไปที่กล่องข้อความของเรานะที่เขาส่งรหัสมา ให้ทำรายการเอารหัสพินเนี่ย14หลักมา คัดลอก หลังจากนั้นก็ไปที่นี่ฮะแล้วก็ วาง หลังจากนั้นกดยืนยันนะฮะต้องบอกก่อนนะฮะ50 บาทเราจะได้รับ นี่ฮะ137บวก19เพชรนั่นเองนะฮะถ้าเกิดเติมผ่านเว็บของ Garena Free Fire อันนี้นะครับ สำหรับน้องคนไหนเติมไม่เป็นนะทักมาเพจพี่ได้เลยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ทำรายการสำเร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเพชรจะเข้าทันทีนะครับไม่มี delay แน่นอนนะครับพี่บอกก่อนนะของเติมของ Garena นี่เข้าโดยตรงแน่นอน แล้วกลับไปดูที่เกมนะครับอย่าแป๊บนึงนะไม่รู้ว่ามันเดี๋ยว มันหมุนได้ปะวะมันหมุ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 น โอเคได้แล้วครับกับหัวกับหูกับหางได้แล้ว นี่เลยฮะ ก็เพชรเข้าอย่างที่ผมบอกเรียบร้อยนะฮะในตัวผมตอนนี้มีเพชรอยู่157เพชร แล้วก็ได้ ของด้วยนะฮะนี่เวลาเราเติมเราก็จะได้สิทธิพิเศษนะฮะอยู่2อันมีไอวอลแล้วก็ อะไรก็ไม่รู้นะครับนะตามนี้เลยแล้วก็เติมเงินครั้งแรกรับรางวัลไปอีก ผมจะเอาชุดหรือปืนดีนะหรือกล่อง เอาชุดดีกว่า ชุดหรูกว่าเท่กว่าปืนไม่ค่อย โอ้โหชุดโคตรเท่เลยมีทั้งชุดผู้หญิงผู้ชายหวานเจี๊ยบไว้เลยนะฮะ โอ้ยโคตรเท่โคตรเฟี้ยวโคตรอลังการโคตรหาที่ไหนไม่ได้แล้วต้องพี่เดฟทีวีเลยนะครับนะหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีสาระให้กับน้องๆทุกคนนะฮะที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ให้เป็นกำลังใจให้พี่เดฟด้วยแล้วกันนะฮะช่วงนี้พี่กลับมาทำคลิป ลงในช่อง PDAVETV กันอีกครั้งหนึ่งแล้วมุ่งหน้าสู่ 100,000 Subscribe และเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับ